สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในช่องของ SC Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรื่อง ใส่พระรึ อสุภสยอง สภาพลำตัวบิดเบี้ยว เรื่องนี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน คุณปุ้ยนั้นอยู่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อาชีพคุณปุ้ยคือรับเล่นดนตรีเป็น backup ให้ศิลปิน เวลาเดินทางไปเล่นดนตรี ก็จะเดินทางโดยรถตู้ มีทีมงานประจำอยู่ทั้งหมดสิบคน ซึ่งคุณปุ้ย และน้องอีกคนที่มีอายุน้อยมากที่สุด ก็มักจะโดนให้นั่งข้างหลัง ทำให้เอนเบาะไปข้างหลังไม่ได้ จะค่อนข้างลำบากอยู่ไม่น้อยเวลาเดินทาง เหตุการณ์ในครั้งนี้ คุณปุ้ย ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่ภูเก็ต ออกเดินทางวันศุกร์ตอนเที่ยงเที่ยง ระหว่างไป คุณปุ้ยก็นั่งเอนหลังไม่ได้เหมือนอย่างเคย บวกกับนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนนั่งหลับไม่ได้ จะหลับไม่ค่อยลง พอเดินทางถึงช่วงจังหวัดตรังกระบี่ เวลาประมาณสี่ทุ่ม คุณปุ้ยเกิดปวดปัสสาวะ คนขับรถตู้ก็จอดข้างทางให้ ตรงนั้นจะเป็นหญ้าเป็นป่า ไม่มีไฟ คุณปุ้ยก็ลงมาจากรถ พร้อมกับคนอื่นๆอีก สองถึงสาม คน คุณปุ้ยก็เดินห่างออกจากตัวรถเข้าไปในพงหญ้า ด้วยความที่มันมืดมาก มองไม่เห็น คุณปุ้ยก็เหมือนจะเดินแล้วสะโพกไปชนอะไรเข้าสักอย่าง จนหล่นเสียงดังโครม คุณปุ้ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นไม้อะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะมองไม่เห็น หลังจากเสร็จธุระ ก็กลับขึ้นรถไป หลังจากนั้นก็เดินทางต่อ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง คุณปุ้ยก็สลึมสลือ ตรงนั้นเป็นถนนสองเลนสวนกัน คุณปุ้ย นั่งหลังสุดฝั่งขวา สายตาก็เหลือบไปเห็น ผู้หญิงนอนอยู่กลางถนน สภาพอุจาดเหมือนคนโดนรถชน คอหัก แขนหัก คุณปุ้ยตกใจมาก ชะโงกคอมองในรถก็เห็นคนอื่นๆหลับกันไปหมดแล้ว คุณปุ้ยก็เลยถามพี่คนขับรถว่า พี่เอ พี่เอเห็นอะไรหรือเปล่า พี่เอตอบว่า ไม่เห็นมีอะไรนะ มีอะไรหรอ พี่เอถามกลับ คุณปุ้ยก็ตอบว่า ไม่มี สงสัยตาฝาด แต่ก็ยังเก็บความสงสัยไว้ในใจอย่างเงียบๆผ่านไปได้สักพักหนึ่งไม่ถึงสิบกิโลด้วยซ้ำ คุณปุ้ยก็เห็นอีก สภาพเธอที่อยู่กลางถนน ชุดเก่าๆนอนอยู่ในสภาพเดิมคอหัก แขนบิดเบี้ยวคุณปุ้ยตกใจสับสนงุยงงไปหมด แล้วลองสะกิดน้องข้างๆที่นอนหลับอยู่แล้วบอกว่า เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นคนตายว่ะ น้องตอบว่าพี่พูดเป็นเล่น คุณปุ้ยตอบว่าจริงๆเห็นสองครั้งแล้ว น้องจึงพูดว่า พี่นอนดีกว่าเชื่อผม พยายามข่มตาก็ได้เห็นอะไรก็อย่าทักล่ะ คุณปุ้ยจึงตอบเอออไป จนเวลาผ่านไปอีกสักพัก ไม่ถึงสิบกิโลเหมือนเดิม คุณปุ้ยก็เห็นอีก แต่คราวนี้ คุณปุ้ยเห็นจากระยะไกล เลยรีบสะกิดให้น้องดู แต่น้องกลับมองไม่เห็นเหมือนอย่างที่คุณปุ้ยเห็น แต่รอบนี้ ร่างนั้นกลับมาจ้องเขม็งผ่านกระจกเข้ามาหาคุณปุ้ย ในมือคุณปุ้ยตอนนี้กำหลวงปู่ทวดที่คล้องคลออยู่ ปากสั่น มือสั่น สวดมนต์และภาวนาขอให้เดินทางปลอดภัย อย่าให้เกิดอุบัติเหตุ ขอให้แคล้วคลาด หลังจากนั้นคุณปุ้ยก็ไม่เห็นเธอคนนั้นอีกเลยตลอดทาง จนไปถึงโรงแรมที่ภูเก็ตประมาณเที่ยงคืนกว่าๆทีมงานสิบคน ก็แบ่งกันห้าห้อง ทั้งหมดอยู่ชั้นสาม คนอื่นๆระหว่างทางเขาก็ได้นอนกันหมดแล้ว พวกเขาเลยไปรวมตัวกันกินเหล้าอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง แต่คุณปุ้ยที่ไม่ได้นอน จึงมีอาการอ่อนเพลีย เลยขอตัวไปนอนก่อน พอเปิดประตูเข้าห้องไปทางฝั่งซ้ายเป็นห้องน้ำ ฝั่งขวาคือตู้เสื้อผ้า มีเตียงสองเตียงตามปกติห้องทั่วไป คุณปุ้ยก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปวางที่อีกเตียงหนึ่ง เพราะน้องคนนั้นก็ไปกินเหล้าด้วย พออาบน้ำเสร็จก็เข้านอน จังหวะเคลิ้มๆคุณปุ้ยได้ยินเสียงเหมือนคนมาเคาะห้อง แต่เดินออกไปก็เปิดไม่เจอใคร ระหว่างที่กำลังเดินกลับเตียงนั้น ก็ได้ยินเสียงเคาะอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคุณปุ้ยคิดว่าเคาะห้องเราหรือเคาะห้องอื่น คุณปุ้ยจึงยืนรอฟัง แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆประตู เสียงเคาะประตูก็ดังมา ก๊อกก๊อก เป็นห้องของคุณปุ้ยแน่นอน คนเริ่มลุก คุณปุ้ยเลยตัดสินใจ ส่องไปในตาแมว แต่คุณปุ้ยก็ถึงกับต้องถอยผงะออกมา เพราะภาพที่เห็นคือ มีลูกตาแดงๆมองในตาแมวสวนกลับมาเช่นกัน คุณปุ้ยเลยเปิดประตูสวนออกไป แต่ว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างนอก บรรยากาศเงียบกริบ ตอนนั้นใจหนึ่งก็อยากจะไปบอกพี่ๆ อีกใจก็กลัวบอกไปแล้ว เขาจะว่าอะไรเราหรือเปล่า ก็เลยปิดประตู สวดมนต์ ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วล้มตัวลงนอน พอเคลิ้มเคลิ้มกำลังจะหลับ ก็เริ่มหายใจไม่ออก พลันก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามา ซึ่งคุณปุ้ยมั่นใจว่าตัวเองล็อกประตูแล้ว ใส่สายอยู่ด้วย คุณปุ้ยหรี่ตามองนิดนึง เหมือนแกล้งหลับ จะดูว่าใคร แต่ภาพที่เห็นคือตรงมุมห้องน้ำ เห็นเงาผู้หญิงที่ร่างกายบิดเบี้ยว คอเบี้ยว แขนก็เบี้ยว โผล่ออกมาครึ่งตัว ซึ่งเหมือนกับที่คุณปุ้ยเห็นบนถนนตอนระหว่างทางไม่มีผิด สักพักก็มีเสียงพูดออกมาว่า ใส่พระรึ พอพูดจบ ร่างนั้นก็ค่อยๆถอยกลับเข้าไปในมุม แล้วก็หายไป คุณปุ้ยรู้สึกขยับตัวได้ ก็วิ่งไปที่ห้องที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่ แล้วก็ไปเล่าให้เขาฟัง แต่เขาไม่เชื่อ คิดว่าคุณปุ้ยเหนื่อย นอนน้อยเลยตาฝาด คิดไปเอง ซึ่งคุณปุ้ยก็พูดอะไรมากไม่ได้ ก็เลยนั่งอยู่ในห้องนั้นจนตีสี่ กว่าจะแยกย้ายกันออกไปนอน คุณปุ้ยเองนอนไม่หลับ เลยเล่าให้น้องฟังถึงเหตุการณ์ที่พบเจอมา น้องก็บอกว่า อย่าพูดอย่างนี้สิพี่ แล้วผมจะหลับลงได้ยังไงล่ะทีนี้ สุดท้ายทั้งสองก็นั่งคุยกันจนถึงตีห้า พอเที่ยงอีกวัน ก็ไปทำกิจกรรมต่างๆตามที่วางแผนไว้ ทุกอย่างผ่านไปอย่างเรียบร้อย แต่เรื่องมันยังไม่จบ คุณปุ้ยต้องเล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน และต้องนอนต่อที่โรงแรมอีกคืน ตอนเช้าถึงจะตีรถกลับหาดใหญ่ ระหว่างที่เล่นดนตรีอยู่บนเวทีนั้น คุณปุ้ยเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ในกลุ่มคนดู เห็นในสภาพเดิม คอหัก แขนหัก แวบไปแวบมา ซึ่งคุณปุ้ยก็เห็นอยู่คนเดียว คืนนั้น คุณปุ้ยโดนตำหนิเยอะมาก เล่นผิดเล่นถูก เพราะไม่มีสมาธิ เพราะเห็นเธอคนนั้นอยู่ตลอด เวลาชั่วโมงกว่าที่เล่นดนตรีอยู่นั้น คุณปุ้ยเห็นอยู่ หกถึงเจ็ด ครั้ง แต่คุณปุ้ยก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวว่าเขาจะไม่เชื่อ แล้วจะพานตำหนิเรา หาว่าอ้างอีก คืนนั้นก็กลับถึงโรงแรมเที่ยงคืนกว่าๆ คุณปุ้ยก็บอกน้องไปว่า คืนนี้ไม่ต้องไปกินเหล้านะ นอนเป็นเพื่อนหน่อย ได้พี่ แต่พี่มีของให้ผมบ้างไหม ที่ตัวคุณปุ้ยนั้นมีหลวงปู่ทวดกับเขี้ยวเสือ เลยแบ่งเขี้ยวเสือให้น้องนำไปไว้ใต้หมอนหนุน พอสวดมนต์เสร็จก็นอน ทุกอย่างเหมือนจะเป็นปกติ แต่ช่วงที่กำลังเคลิ้มหลับของแต่ละคนนั้น จะได้ยินเสียงในห้องบ้าง ประมาณว่ารีโมทหล่น แชมพูในห้องน้ำหล่นบ้าง เป็นอย่างนี้อยู่หลายชั่วโมง เหมือนว่ามีบางสิ่งมารบกวนการนอนของพวกเขา จนตีสาม คุณปุ้ยเผลอวูบหลับไปก่อน แต่ก็ต้องตกใจตื่น เพราะได้ยินเสียงน้องที่นอนอยู่เตียงข้างๆ มันตะโกนขึ้นมาเสียงดัง หน้าน้องนั้นซีด เหงื่อแตกพลั่ก คุณปุ้ยถามว่าเป็นอะไร น้องมันก็บอกว่า พี่ลุกขึ้นเลย แล้วน้องก็จูงมือคุณปุ้ย เดินออกจากห้อง ลงไปที่เคาน์เตอร์ด้านล่าง แล้วน้องก็ไปถามพนักงานตรงๆเลยว่า โรงแรมนี้มีผีไหม เขาก็ยืนยันว่าไม่มี แต่ในใจคุณปุ้ยนั้นก็รู้ว่า วิญญาณตนนี้ไม่ได้อยู่ที่โรงแรมนี้หรอก คุณปุ้ยนั่งคุยกับน้อง ถามว่าเห็นอะไรบ้าง น้องก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่คุณปุ้ยหลับไปแล้ว น้องเขาก็เคลิ้มกำลังจะหลับ แต่ก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามา เลยลืมตาขึ้น คิดว่าคุณปุ้ยเดินไปเข้าห้องน้ำ พอลืมตาปุ๊บ เขากลับเห็นผู้หญิงมาอยู่ที่ปลายเตียง แล้วชี้ด้วยมือที่เบี้ยวๆผิดรูป แล้วพูดว่า ทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้ทำไม น้องเลยตะโกน คุณปุ้ยเลยสะดุ้งตื่น ร่างนั้นก็หายไป จากนั้นทั้งสองเลยวิ่งลงมาที่เคาน์เตอร์ ตอนนั้นคุณปุ้ยงงมากๆว่าไปทำอะไรตอนไหน แต่คุณปุ้ยก็นั่งคุยกับน้องอยู่ตรงนั้น จนเช้า และตีรถตู้กลับหาดใหญ่ ระหว่างทางที่กลับมาก็ไม่เจออะไร อาจจะเป็นเพราะเป็นตอนกลางวัน ตอนขากลับนั้น มีการจอดพักรถ แล้วแวะทานข้าว ห่างจากบริเวณที่จอดรถไปปัสสาวะตอนขามาไม่มากนัก ด้วยความสงสัย คุณปุ้ยจึงถามคนแถวนั้นว่า แถบนี้เคยเกิดอุบัติเหตุผู้หญิงถูกรถชนอะไรแบบนี้ไหม ป้าขายข้าวแกงก็บอกว่า วันก่อนตรงศาลเพียงตาเล็กๆ ไม่รู้ว่าใครไปชนศาลแถวนั้นจนหักโค่น คุณปุ้ยคิดในใจ ว่าน่าจะเป็นตัวเองแน่ๆ คุณปุ้ยก็ถามว่าเขาตั้งศาลไว้ทำไม ป้าก็เล่าให้ฟังว่า เคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนรอรถ แล้วโดนรถชนตาย ชนแล้วหนี จับตัวไม่ได้ วิญญาณเธอเลยเฮี้ยน คนละแวกนี้เจอกันบ่อย ชาวบ้านเลยตั้งศาลให้ ตอนนั้นคุณปุ้ยคิดว่าเพราะเหตุนี้แน่ๆ แต่คุณปุ้ยก็ไม่ได้บอกใครว่า เขานั่นแหละเป็นคนที่ทำศาลล้ม กลัวโดนเขาว่า จะกลับไปตั้งศาลตอนนี้เลยก็ไม่ได้ เพราะทุกคนต้องรีบเดินทางกลับบ้าน เลยคิดว่ากลับไปก่อนค่อยว่ากัน พอกลับมาถึงบ้าน ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย พ่อก็ทักขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งเข้ามา มึงพาใครมาด้วย พรุ่งนี้ไปวัดซะ เขาตามมึงมา แต่เขาเข้ามาไม่ได้ เพราะบ้านเรามีเจ้าที่อยู่ นั่นน่ะ เขายืนอยู่หน้าบ้านน่ะ คุณปุ้ยตกใจมากกับสิ่งที่พ่อทัก แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปโดยที่คุณปุ้ยไม่พบเจออะไร แต่กลับเป็นแม่คุณปุ้ย ที่เห็นว่ามีผู้หญิงท่าทางแปลกๆ เดินไปมาอยู่หน้าบ้าน เช้าวันต่อมา คุณปุ้ยก็ไปทำบุญที่วัด คุณปุ้ยเล่าให้หลวงพ่อฟังและปรึกษาท่าน หลวงพ่อได้ฟังท่านก็นิ่งเงียบไปสักพัก ก่อนจะพูดว่า เอาอย่างนี้ ไปทำศาลให้เขาเสีย ต้องกลับไปทำให้เขาให้ได้ เพราะเขาไม่ยอม ที่เขาทำอะไรโยมไม่ได้ ส่วนหนึ่ง เพราะพระที่โยมห้อยอยู่ เขาเลยมาปรากฏเป็นอสุภะให้โยมได้เห็นเท่านั้น สุดท้ายคุณปุ้ยก็ต้องไปตามคำแนะนำของพระท่าน โดยเดินทางไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งในวันนั้นเลย พอไปถึงสภาพศาลที่เห็นเป็นไม้เก่าๆ มีบ้านเล็กๆ แผ่นรองตัวบ้าน เสาเล็กๆ มีกระถางธูป ซึ่งคุณปุ้ยก็เดินชนจนหล่นและแตกหักไปหมด จากนั้นคุณปุ้ยก็ตั้งศาลให้เขาใหม่ นิมนต์พระมาทำพิธี ทำบุญให้จนเสร็จสรรพ หลังจากนั้นมาคุณปุ้ยก็ไม่พบเจอวิญญาณดวงนั้นอีกเลย แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้ฝันเห็น ในฝันคุณปุ้ยกำลังเดินเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่หลังหนึ่ง และเห็นผู้หญิงคนนี้ เธออยู่ในบ้านในรูปลักษณ์ที่ดี แต่งตัวสวย นั่นอาจแสดงได้ว่า เธอคงให้อภัยคุณปุ้ยแล้ว จากสิ่งที่กระทำไปโดยไม่ตั้งใจ ถอดความจากเดอะช็อคเรื่อง ทั้งไปทั้งกลับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนจบ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ